บ้านเมืองมันมีขื่อมีแปร มันมีวิถีของมันเอาวิถีที่ประชาชนมีที่ตั้ง หาประโยชน์ของประชาชนร่วมกันอย่างนั้นไม่ดีกว่านะครับพี่น้อง มาถึงระยองต้องนึกถึงคำของสุนทรภู่ แล้วให้สอนไว้ว่าหากอย่าถึงใจมนุษย์ มันสุดคดเคี้ยวเหนือกำหนดเหรอ อย่าให้ต้องให้นึกถึงคำของสุนทรภู่ ให้นึกถึงเสียงของประชาชนไว้อย่างนั้นดีกว่าเยอะเลย สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ถามว่าแล้วเป็นขนาดนี้ พรรคก้าวไกลจะเอายังไง คุณพิธาจะเอายังไง ตัดสินใจง่ายนิดเดียว เอาหลักการมาเป็นที่ตั้ง คิดถึงประชาชนไว้เยอะๆแล้วรักษาสัจจะ สัญญากับประชาชนไว้ว่ายังไงก็รักษาสัจจะกับพี่น้องประชาชน เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้ มันจะยากตรงไหนแล้ว ตอนเวลาไทย PBS เขาสัมภาษณ์เขาถามตอนดีเบตมาว่าจุดยืนการเมืองเป็นยังไงนโยบายเป็นยังไง ตอบเขาไปยังไงก็รักษาสัจจะแบบนั้นมันก็จบแล้ว มันจะยากวุ่นวายอะไรขนาดไหนถ้าคิดไม่ออกมาฟังเสียงประชาชนที่ท่านเคยหาเสียงไว้นี่แหละ ถ้ามันเวียนหัวมากคิดไม่ออกก็ฟังเสียงประชาชนที่อยู่ที่โอโซนนี่เป็นยังไงเอาไหนส่งเสียงให้ประชาชนให้นักการเมืองที่เขากำลังคิดไม่ออกเลยแล้วว่าเขาจะทำยังไง บอกนักการเมืองที่สับสนอยู่ ว่าเขาไม่ควรจะตัดสินยังไงบอกเขาว่าฟังประชาชนที่ส่งคะแนนให้เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมแค่นี้ก็ตัดสินใจได้แล้วส่งเสียงให้นักการเมืองที่สับสนหน่อยแล้ว